ครับเอาใจหลายๆรูปแบบหลายๆสไตล์กันแล้วกันครับผมขอเสียงคนเขมรหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตครับต่อครับศิลปะอีสานตอนใต้กันแล้วกันครับกับกันตรงหนึ่งคนอื่น
สนุกนะคะ นี่นะคะวันนี้ก็มีขบวนแห่นะคะก็ฉลองนะคะฉลอง สิริอายุนะคะครบ80พรรษาของ พระครูสุนทรธรรมเมธีนะคะรองเจ้าคณะจังหวัดนะคะแล้วก็มีนาคด้วยนะคะในการบวชในครั้งนี้นะคะ โอ้สรู้แล้วสรู้แล้วสวัสดีค่ะสรู้แล้วสรู้แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้สรู้หลังนั้น แล้วก็มีแห่ช้างด้วยนะคะ นี่นะคะก็ขบวนช้างนะคะขบวนช้าง <laughs> โอ้กระดาวกระดาว
ใช่ ช้างด้วยเหรอ
ช้างแห่ช้างเลย
มันไม่กลัวเหรอ
ยังไปอยู่ข้างในก่อนเร็ว อันนี้นะคะก็ช้างนะคะวันนี้ก็ร้อนด้วยนะคะ
ถ่ายไปให้ย่าดูด้วยย่าอยากดูแต่ย่าไม่กล้ามา
อ้าวกลัวอะไร
ไม่ย่าบอกว่ามันร้อนย่าขี้เกียจ
โอ้ยช้างใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ช้างอีกเชือกหนึ่งมีอยู่สองเชือก
นู่นทุกคนนู่น วัด
นั่นเห็นไหมช้างเลี้ยงช้างช้าง
ยังเห็นตั้งแต่มานั่นแล้ว
ช้างใหญ่มากเลย
ไม่เห็นตั้งแต่ตรงหน้าต่างแล้ว ก็เลยวิ่งมานี่
ช้างก็แวะกินแตงโมก่อนนะคะ
หนูกลัวช้าง
เห็นไหมช้างเลี้ยงช้างตัวใหญ่มากเลย
ก็ทำอะไรโอ้ยช้างมา
<laughs> สาธุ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  สาธุสาธุ สาธุ สาธุ โอ้ยสาธุนะเสริมสาธุค่ะ สาธุสาธุ นี่นะคะก็ <laughs> นี่นะคะ ก็เดินตามช้างนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูแล้วมา มาแล้ว ช้างช้างใหญ่ช้างใหญ่ ช้างตั้งสองตัวแน่ โอ้ยสองเชือกสองเชือก นี่นะคะ โอ้รถแห่รถแห่ นู่นไปแล้ว ไปแล้วนี่ สุดยอดนี่ โอ้นู่นนู่นเห็นไหมเนี้ยนั่นน่ะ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 นู่นน่ะ เนี่ยนะคะก็ขบวนแห่ช้างก็ผ่านไปแล้วนะคะ เฟื่องก็มัวแต่ติดทำบายศรีนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปร่วมแห่เลยนะคะ น่าเสียดายนะคะ